เล่าเรื่องครอบครัวโลกิก่อนแล้วกันก็คือโลกิเนี่ยมีเมียคนหนึ่งที่ชื่ออังกรูโบดาซึ่งก็เป็นยักษ์น้ำแข็งเหมือนกันและสองคนนี้ก็มีลูกด้วยกันสามคนซึ่งแต่ละคนเนี่ยคือสุดในรุ่นคนแรกคือหมาป่าเฟนเรีย
เดี๋ยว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 
ฮะ
ยักษ์บวกยักษ์เป็นหมาป่า
อ่ามันอาจจะมีอะไรผิดพลาดในท้องนิดหน่อยก็คือในตำนานเนี่ยเขาบอกว่าหมาป่าเฟนเรียเนี่ยสามารถกลืนกินโลกทั้งใบได้ด้วยการกัดครั้งเดียว
เก่งขนาดนี้อย่าอยู่บนโลกเลย
เออ
<laughs> ส่วนลูกชายอีกคนหนึ่งลูกชายคนรองของเขาเนี่ยก็คืองูยักษ์จอมุงกันเขาบอกว่ามันจะสามารถพันรอบโลกได้ตัวยาวขนาดพันรอบโลกแล้วเลือดของงูตัวนี้ก็แบบมีพิษที่ร้ายแรงจนสามารถแบบฆ่าเทพได้คือถ้าเลือดกระเด็นไปโดนเทพเนี่ยคือตายเลยต้องระวัง
อะไรมันขนาดนั้นวะ
มาถึงคนสุดท้ายอันนี้เป็นคนสุดท้องแต่ว่าเป็นลูกสาวแหละลูกสาวคนสุดท้องของโลกิเนี่ยจะชื่อว่าเฮล่าหรือก็คือเฮลที่เป็นเทพีแห่งความตายที่ดูแลเฮลไฮม์อยู่ซึ่งลูกของโลกิแต่ละตัวเนี่ยก็จะแบบไปทำภารกิจที่สำคัญสุดๆของทุกคนแตกต่างกันไปเช่นหมาป่าเฟนเรียเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ฆ่าโอดินในแร็กนาร็อกส่วนงูยักษ์จอมุงกันเนี่ยก็จะเป็นคนที่ฆ่าทอส่วนเฮล่าก็จะคือเจ้านรกที่เอาเทพทุกองค์เนี่ยลงไปอยู่ในนรกจนสำเร็จอะไรอย่างงี้
เออแล้วก็เอากองทัพแห่งความตายอ่ะบุกขึ้นมา
เนี่ยดูลูกแต่ละคนเป็นไงไอ้สงครามแร็กนาร็อกนี่ก็คือลูกมึงทั้งนั้น
<laughs>